กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใน TASUNTUSA HD นะครับวันนี้เรามาในคลิปสั้นๆครับพอดีผมได้ทำการซื้อกล่องอันนี้อะไรไปนี่แหละสักอย่างไอเทมชนะนี่ครับกล่องนี้ครับ New World Legend นะครับแปดใบครับลุยครับไม่ได้หวังอะไรมากนะครับยี่สิบล้าน แอล พี สองร้อยนักเตะสองร้อยเอ้ยล้านหนึ่งแล้วร้อยล้านไปคุ้มอยู่ได้ร้อยล้าน สิบห้าล้านลงมาทำไม สิบห้าล้านไอ้สัสไม่อยากได้เงินอยากได้นักเตะสองร้อยแล้วพอเลยคุ้มๆเลยเพราะสองร้อยแล้วโอ้โหเจ๊งเลยครับงานนี้โอ้โหสิบห้าล้านอีกแล้วหมดแล้วนะครับนะเปิดกันเลยสองร้อยเนี่ยจะดีแค่ไหนอยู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 ่ไหนนี่สองร้อยจะดีแค่ไหนแต่ราคาก็แพงจริงนะสองร้อยราคาแรกๆอะแพงหลังๆอะโคตรถูกรู้กันสูตรเดิมโอ้โหหนึ่งแพ็คอ่ะเปิดได้หลายนะเมื่อกี้จำได้ป่ะเจ็ดล้านเฮียอะไรวะเนี่ยเคมิซูเคมิซูเคมิซูเป็นชื่อนักเตะที่เฮียแบบ ตรงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับฝนตก อ่ะลุยปึ้งโอ้โหโหดโอ้โหไอ้เฮียนี่คุ้มอยู่ลิเบอรี่คุ้มก็เฮียเอาไปซื้อ วี ไอ พี ยังคุ้มกว่าไหนมีอะไรเปิดเล่นๆนะแบบบวกหนักๆอ่ะโอ้โหนี่ก็ได้ ท็อปยี่สิบแน่นอนอันนี้คุ้มแน่นอนเชื่อผม ของแบบนี้คุ้มอยู่แล้วโอ้โหโอ้โหคุ้มก็ควยโอ้โหไอ้เหี้ยวีดาวกับอะไรวะซิโก้บุษเดนเดอร์เอาเป็นว่าขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่ามีปัญหาอะไรสอบถามในใต้คลิปครับเมื่อวานก็ยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดนะครับผมไม่รู้นะครับว่าใครชนะแต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าใครชนะผมผมก็เริ่มอยากรู้แล้วผมเล่นมาดริดไปนะครับห้าตัวก็คือไอ้อันนี้นี่ยูเวนตุสกับมาดริดผมว่ายูมาดริดชนะเพราะผมก็เล่น full team มาดริดเหมือนกันไม่ full หรอกเกือบจะ full นั่นไง สี่หนึ่ง เป็นไงล่ะไอสัตว์มาดริด สี่หนึ่ง ครับเอ้าโหจริง see you goodbye จุ๊บจุ๊บ